Face in your face.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้มี TOYOTA CAMRY เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถตัวที่เป็นน้ำมันล้วนนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบทำงานนะครับ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ เป็นตัว ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะครับ ที่มี ตัวหัวฉีด แปด หัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมเลยนะครับ เป็นปี สิบแปด ต้นปีนะครับ ถ้าปลายปีจะเปลี่ยนเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็นโฉมตั้งแต่ปี สิบห้า ถึงปี สิบแปด นะครับ ผมบอกเลยว่าเราขายในราคาประหยัด นะครับ ตัวรถนะครับ ไมล์แสนสองประวัติศูนย์นะครับ เข้าไม่เคยขาดนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา หกห้าเก้า นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ สูงต่ำนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light มี แอล อี ดี แบบ Bi-Beam นะครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวไฮบริดเลย มีเซ็นเซอร์ สอง ฝั่ง นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ สียังสวยเลยคันนี้นะครับ ยางนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นมิชลินนะครับ คันนี้ก็มีไฟตัดหมอก มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไม่มีลอกล่อนนะครับ รถใหม่ๆ สวยๆ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงบ่าย นะครับ เมื่อเช้าเอาไปล้างแล้วก็เอามารีวิวเลยนะครับ เผื่อใครรีบสนใจนะก็รีบจับรีบจองได้เลยคันนี้ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ชุดกันชนแนบสนิท ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เรายังไม่ได้สปานะ เราล้างอย่างเดียว นะครับ ยางเป็นยางมิชลินนะครับ พามาซี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้นะ สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ ระบบการทำงานเครื่องยนต์นะครับ เป็น Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่มีตัวหัวฉีด แปด หัวนั่นเองนะครับ นะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ดี โฟร์ เอส นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะครับ หูช้างเป็นสีดำ นะครับ รถสวยๆ ภาษีพรบไม่มีขาด นะครับ คันนี้ก็มีระบบ blind spot มาให้นะ Camry จริงๆมีเกือบทุกคันเลยนะครับ ตัว blind spot นะครับ นะ ติดฟิล์มมาเบอร์ แปดสิบ นะครับ กระจกมองข้างนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้เดิมนะครับ โตโยต้านะครับ กุญแจ smart keyless ครบ สอง ดอก นะครับ รถเราเน้นเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ เพราะว่า ต้องการรถประวัติที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าที่จะนำไปดูแลต่อนะครับ รถ maintenance ศูนย์นะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ กับ TOYOTA CAMRY ที่บริษัททอโต้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ พร้อมฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ ตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ปลายท่อจะออกขวานะครับ ถ้าเป็น สองจุดห้า ปลายท่อออกซ้ายนะครับ มีไฟทับทิม สองฝั่งนะครับ มีฟิวเซอร์เป็นสีดำด้านนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะ เพราะว่าเป็นหน้าจอตัวที่เป็นวิทยุ นะครับ นะแต่ว่าถ้าไปอัปเกรดเป็นจอ Android หรืออะไรนะครับ ก็ติดกล้องเพิ่มเติมได้เลยนะครับคันนี้นะสียังสวยเลยคันนี้ นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ นะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะครับมันเป็นระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับควบคุมไฟฟ้าต่างๆนะครับรถคันนี้เดิมๆสวยๆนะครับป้ายแดงมือเดียวนะครับเลขไมล์น้อยมากนะแสนสองรถปีสิบแปดนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าใครอยากให้มันยกขึ้นเอง นะครับ ก็ สามารถ ติดตัวสปริงเกี่ยวด้านล่างไว้ได้เพิ่มเติมนะครับเวลากดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเลยเนาะ นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ด้านท้ายนะครับร่องนงร่องน้ำนะครับ เดิมเม็ดอาร์คเดิมรอยพับเดิม นะครับไฟท้ายเดิมนะนี่นะ โลโก้ไฟท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ แล้วก็สามารถเปิดจากห้องโดยสารตอนสองเข้ามาได้นะครับ เพื่อมาหยิบของอะไรต่างๆ นะครับไฟท้ายสองฝั่งนะครับ เดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมซีลทางมะพร้าวเดิมหมดนะครับคันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปด ผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ นะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับหก สปีด นะครับล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านล่างนะครับ เดิมๆนะ อันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานเลย นะครับ ผมก็มาให้เขาล้างเมื่อเช้าแล้วก็นำมารีวิวเลยนะครับ ไม่เคยมีแก๊สนะครับ เป็นรถหน่วยงานตรวจประวัติศูนย์ได้นะครับ นะถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับเนี่ยซีลเดิมไฟท้ายเดิม นะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเนาะเป็นระบบการทำงานที่ถูกพัฒนามาจากตัว Corolla Altis นั่นเองนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้ได้เป็นเบาะฟ้านะครับเอ้ยได้เป็นเบาะส้มขออภัยนะครับ ได้เป็นเบาะสีส้มนะครับ แล้วก็ตัว scuff plate นะ เป็นโลโก้ Camry แล้วก็มีตัวสเกิร์ตด้านข้างมานะครับ ตัวนี้จะไม่มีสเกิร์ตหลังนะ จะมีแต่สเกิร์ตข้างสองฝั่ง นะครับ เป็นดิสสี่ล้อนะครับ กระจกเดิมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครอยากได้รถคุณภาพจัดเต็มนะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหลังการขาย บริการฉุกเฉินหนึ่งปีหลังการขาย นะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนทอโต้โดยตรงนะครับ คันนี้เป็นเบาะส้มมีแอร์หลังนะครับ เป็นรถหน่วยงานผู้บริหารปลดประจำการก็คือตัวเบาะเนี่ย จะยุบแค่ฝั่งนี้นะครับ ยุบแต่ไม่ได้แบบน่าเกลียดนะ คือแบบ ก็เป็นการใช้งานประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่คนนั่งรถที่เป็นผู้บริหารเขาจะนั่งฝั่งนี้ แล้วก็มีแค่คนขับฝั่งนู้นนะเบาะฝั่งนู้นจะไม่ได้ใช้เลย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีม่านด้านข้างนะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ที่ผมบอกว่าเปิดออกด้านหลังได้ นะเปิดออกด้านหลังได้นะครับที่เท้าแขนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลย เป็นเบาะส้มปีสิบแปดนะที่วางแก้วน้ำสองจุด นะครับ พร้อมลายไม้นะครับ เป็นลายไม้แบบไม้เคปล่ารวมกันนะ เป็นอย่างนี้ นะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับลูกค้าซื้อรถกับเรานะครับรับประกันความปลอดภัยนะครับโครงสร้าง body ตัวถังยินดีซื้อคืนนะผมบอกเลยรถทุกคันนะครับตรวจประวัติเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ซื้อเข้ามานะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับเลือกใช้กันได้เลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าใครลองใช้ Camry นะผมบอกเลยว่าจะติดใจ นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ย สวยมากนะครับและขับง่ายนะเครื่องยนต์ดีอัตราเร่งดีเกียร์ดีนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่และแอร์ก็เป็นระบบ Dual Zone นะครับแอร์เป็นระบบ Dual Zone เบาะไฟฟ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสีส้ม นะครับทั้งสี่ที่นั่งเลยนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ Toyota Camry นี่คือสุดยอดช่วงล่างของรถเก๋งซีดานเลยนะนะครับ ในประเทศไทยนะผมบอกเลยว่า Camry นี่คือสุดๆนะครับตัวปีสิบแปดมันจะถูก minor change ตัวพวงมาลัยออกไปนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลตรงนี้ นะครับที่เป็นสีดำนะครับตัว wireless charge เนี่ยที่เป็นสีดำนะครับที่เท้าแขนก็เป็นสีส้มเช่นกันนะหุ้มด้วยหนังสีส้มนะครับเป็น wireless charge นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ครอบ คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบ Kevlar ลายไม้นะทุกอย่างเปิดปิดเป็น soft close หมด นะครับเป็นแบบนี้ soft close หมดเลยนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับแอร์เป็น dual zone นะครับหน้าจอวิทยุตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มี อ่าที่เสียบพวก ยู เอส บี อยู่ด้านล่างตรงที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นะครับแอร์เป็น dual zone แยกอิสระซ้ายขวานะครับ รถคันนี้ เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อวันที่เก้าเดือนหก นะครับรอบต่อไปก็หนึ่งสองเจ็ดแต่ตอนนี้รถเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งสองศูนย์ นะครับก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลของเหลวให้ลูกค้าอีกเหมือนเดิมนะครับสบายใจได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยใครที่กำลังมองหา Toyota Camry และอยากได้รถมีคุณภาพนะครับ แล้วก็รายการเข้าสู่รายการ maintenance ทุกอย่างนะครับติดต่อเราทอโต้เลยนะครับไม่มีผิดหวังนะครับ ตัวนี้มี Memory เบาะมาให้สองจุดกระจกออโต้สี่บานนะครับ พร้อม central lock นะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าต่างๆนะครับซอกประตูซอก A ซอก B นะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวรถการันตีโครงสร้างนะครับสองฝั่งเลยนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับคันนี้ก็มาพร้อมระบบ Parking Sensor Blind Spot Traction Control ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นะ สองจุดศูนย์ ไม่มี Paddle Shift มานะครับไม่มี Paddle Shift สองจุดห้า จะมี Paddle Shift แล้วก็ ระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ชมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเป็น จอ แอล ซี ดี ดิจิตอลนะครับรถสวยๆเนียนๆนะครับไมล์หนึ่งสองศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งนะครับรถเดิมๆนะครับมือเดียวป้ายแดง Air Dual Zone ประวัติศูนย์นะครับยี่สิบสาม ห้า ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน เนาะนะครับอันนี้เป็นวิทยุ นะครับรถสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะผมบอกเลยว่า สวยสุดจัดนะครับกับ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับใครหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมันจะมีน้ำหยดๆหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้ามาผมให้น้องเอารถไปล้างเพราะว่าจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ชม นะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์เดิม นะครับยังมีสติกเกอร์ใสๆติดอยู่เลยนะครับ นะหัวฝาหัวน็อตฝากระโปรงนะครับตัวบนสองตัวนะครับเดิมๆนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ย นะครับแห้งๆเดิมๆเลย นะครับตัวรถคันนี้สวยมากนะครับหัวโช้คนะครับเม็ดอาร์คนะซีลนะครับแล้วก็ตัว paint mark ตรงนี้ นะครับไม่มีขยับนะครับ คานด้านในนะครับตรงไหนที่เป็นของจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับผมบอกเลย นะครับแบตเตอรี่เป็นแบตกึ่งน้ำกึ่งแห้งของยูซ่านะครับ นะไฟหน้าเดิมนะครับแท้โรงงานนะครับไฟหน้าเดิมแท้โรงงาน นะครับคานหน้าเดิมนะครับหม้อน้ำเดิม catalytic อยู่นะครับฝาเครื่องไม่เคยเปิด นะครับรถสวยๆนะครับไดสตาร์ทเดิมนะโหใช้น้อยมาก ไดยังแบบเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะขดลวดยังเป็นสีนี้อยู่เลยนะครับใช้น้อยมากๆนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับพวกเม็ดอาร์คทางมะพร้าวเดิมนะครับแท่งคงแท่งเครื่องเดิมปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็โครงสร้างฝั่งนี้ จะเห็นได้เลยว่ารถ อยู่ในสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสวยมากๆนะครับทอโต้การันตีคุณภาพสำหรับ TOYOTA CAMRY ยืนหนึ่ง นะครับที่สุดในสุวินทวงศ์เลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง Toyota แท้เดิมเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับระบบการทำงานก็เป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับที่เพิ่มหัวฉีดมาแปดหัวเพื่ออัดใส่ลูกสูบปกติลูกสูบสี่สูบจะมีหัวฉีดแค่สี่ตัวอันนี้เป็นหัวฉีด double นะครับก็คือมีหัวฉีดแปดหัวนะครับแล้วก็ระบบวาล์วแปรผันต่างๆนะครับสำหรับ ตัว TOYOTA CAMRY นะครับถ้าใครชื่นชอบคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยที่ผมเนทอโต้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผมจะเอารถอะไรมารีวิวนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ